สวัสดีค่ะมาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทประเทศเยอรมันนะคะ มุมตรงนี้ก็ให้เห็นบรรยากาศช่วงฤดูใบไม้ร่วง มันก็จะมีดอกไม้ป่า ซึ่งมันจะมีสีสัน แล้วก็มันก็จะสวยไปอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้มาให้เห็นบรรยากาศสดๆในชนบทเมืองที่เราอยู่ วันนี้เราจะมาแบบไม่ต้องยาวมากนะ ใครถามว่าต้องมีเงินเท่าไหร่ในการที่จะทำวีซ่าเยี่ยมเยียน ไม่มีเงินวีซ่าเราจะผ่านไหม วันนี้เราก็เลยจะมาบอกว่าการที่เราไม่มีเงินเนี่ย แล้วคนเชิญมีเงินเยอะ นั่นหมายความว่าวีซ่าเราก็อาจจะไม่ผ่าน เพราะตอนนี้เขาจะดูว่าสาวไทยเนี่ยเขาเน้นเลยนะสาวไทยเนี่ย อันนี้คือมันจะผ่านยาก เขาจะดูว่าผู้หญิงไทยเนี่ยมีหน้าที่การงานไหม อันนี้สำคัญมาก ถึงแม้ว่าสามีเราจะรวย แต่ถ้าเราไม่มีงานทำเนี่ย อันนี้วีซ่าเราอาจจะสุ่มเสี่ยงในการที่จะไม่ผ่านหนึ่งถ้าไม่มีงานทำมันจะต้องมีอะไร มันก็จะต้องมีสิ่งที่มาการันตีอย่างเช่น คุณมีลูก คุณมีหน้าที่การงาน คุณมีทรัพย์สมบัติอะไรบ้างที่บ่งบอกว่าเราจะไม่ได้ไปอยู่ที่นู่นถาวร นั่นหมายความว่าวีซ่าเราก็จะผ่านนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใครไม่รู้ ก็อาจจะยื่นไปแล้วก็จะเสียเวลาเปล่าก็คือวีซ่าเราก็จะไม่ผ่านนั่นเองนะคะ ถามว่ามันจะต้องมีเงินเท่าไหร่อันนี้ ไม่มีเงินก็ได้ แต่ต้องมีงานประจำแต่ที่แน่ ๆ น่าจะมีเงินในนั้นสักนิดนึงเนาะเพราะมันจะการันตีตัวเรานั่นเองนะคะ สรุปสั้นๆ การที่เราไม่มีเงินแล้ววีซ่าเราจะผ่านไหม หรือจะต้องมีเงินเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งองค์ประกอบในการทำวีซ่าเยี่ยมเยียน หรือวีซ่าท่องเที่ยวที่แฟนชาวต่างชาติจะทำให้เรา แต่ที่แน่ ๆ เราควรต้องยื่นการที่เรามีงานทำที่นี่ หรือเรามีเงินฝากประจำหรือเรามีอะไรที่เป็นทรัพย์สมบัติก็ต้องยื่นไปด้วย เขาจะได้ดูว่าเราไม่ไปแล้วไปเลย อันเนี้ยคือวีซ่าคุณก็จะผ่าน เขาจะดูตรงนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าสามีฉันรวย เขาเชิญฉันยังไงก็ไปได้ มันไม่จริงค่ะ มันจะเสียโอกาสและเสียเวลาเขาอาจจะเสียความรู้สึกกับเราด้วยว่ายื่นวีซ่าแล้วทำไมมันไม่ผ่าน อันนี้จะทำให้ความสัมพันธ์มันจะแทนที่จะไปต่อเขาอาจจะเบื่อเรา อันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังก่อน เพราะว่าจากประสบการณ์ตรงของเราในทำวีซ่าครั้งเดียว แล้วก็ทำเองด้วยไม่ได้ยากเลยวีซ่าเยี่ยมเยียนอยู่ที่ ตัวเราเองด้วยสำคัญที่สุดมันก็คนละครึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างว่า จะต้องมีเงินเท่าไหร่ ทุกอย่างมันมีองค์ประกอบ ถ้าคุณมีหน้าที่การงานทำแล้วมีหลักแหล่งในประเทศไทย อันนั้นวีซ่าคุณก็จะผ่านได้ นะคะ สำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขออวยพรให้ใครที่กำลังจะเดินเรื่องทำวีซ่าให้คุณประสบความสำเร็จไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ Tschüss.